ใกล้ฮอดบ้านยายดาวแล้วค่ะ สวยบ่คะยามคืนสกลนครบ้านเฮาค่ะ สกลนคร ดินแดนแห่งเมืองอารยธรรม สวยสดงดงามค่ะพี่น้อง แล้ว What you eat ฟ้าสัน
Huh?
Nut อร่อยไหมคะ อร่อยไหมนั่งเรียบร้อยเด้
No.
Better.
Some kind of peanut.
Ja, peanut, ja.
With the roasted with a little bit sugar on.
เป็นไงละวาน แล้วกินถั่วลิสงเคลือบคาราเมล อยู่ตลาดบ้านธาตุ De har så ju också. Det är gott, no? Not good, not go look how now? No. Why?
Wow.
หยุดโอ้มื้ออื่นมาติว่าบ่แม่นมื้อนี้บ่โอ้ย นึกว่าเป็นบ่ห่วงบ้านห่วงซอง I think you only want to go พัทยา that's why you not go look house ฮะ
We went yesterday.
No. โอ้เราว่าเราไปเบิ่งบ้านเมื่อวานบ่แม่นดอกเราผิดตัว คนก็เริ่มมาตลาดพาพ่อใหญ่นางเล่น <laughs> จานใส่ จานใส่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อืม
What happened there?
ฮัน You sure you not go home, pick up home? You not go look home, huh?
No.
พ่อใหญ่ข่อยกินบักทั่วพี่น้อง เบิ่งอยู่หน้าบ้าน อยู่หน้าร้านค้าพี่น้อง เพิ่นขายของ ขายของเต็มตู้แช่นั่งกินได้สบายเลย พ่อใหญ่นั่งกินซื้อบักทั่วให้พ่อใหญ่นะเก็บกินเก็บกินแล้วพ่อใหญ่ข่อยหั่น เบ้ย You want to go look house tomorrow? มื้อนี้บ่สนเลยมื้อนี้บ่สนไปเบิ่งบ้านเลยมื้อนี้ พ่อใหญ่ข่อย You worry about พัทยา so much นะ That's why.
I
โย ปะกลับบ้านพ่อใหญ่ปะ You want to go home? You want to go home? จ้ะ เอ้ยพ่อใหญ่ข่อย นั่งแล้วนั่งเบิ่งรถจ้ะ พ่อใหญ่ข่อยนั่งเบิ่งรถแล้ว พ่อใหญ่ข่อยนั่งเบิ่งรถ หน้าค่าย ตอนนี้ยายดาวอยู่หน้าค่ายเด้อพี่น้องเด้อ ยายดาวอยู่หน้าค่าย มืดแล้วมืดแล้ว สิพาพ่อใหญ่เมื่อแล้ว มืดแล้วจ้าพาพ่อใหญ่เมื่อแล้วค่ะ อยู่บ้านธาตุแถวบ้านธาตุออกมา ธุระทุเล่หาเรามาเล่นจ้ะฮ้อน ทดสอบพ่อใหญ่ขับรถกลางคืนพี่น้อง We go inside city เด้อ
No.
Because big truck down there.
Don't care now.
อันนี้มอหน้ามอราชภัฏเด้อค่ะเด้อพี่น้อง มอราชภัฏงามบ่ค่ะยามคืนค่ะ สุดยอดงามแฮงค่ะ ไปค่ะพี่น้องจ้า ว่าสิไปเบิ่งบ้านก็บ่ได้ไปซ้ำดอก ค่ะงามๆค่ะ เอามาฝากพี่น้องค่ะ งามงามยามคืนเย็น ยายดาวกำลังกลับบ้านค่ะพี่น้องจ๋า ทดสอบพ่อใหญ่ขับรถยามคืนเนาะค่ะเนาะ <sighs> บ่จำเป็นก็บ่พาเลาขับกลางคืนดอก เพราะว่าหยังติ เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านนะคะ อยู่ในเขตบ้านอยู่ยายดาวก็เลยบ่ย้านปานใดเนาะ อยู่ในเมืองน่ะค่ะ ค่ะ อยู่ในเมือง แถบนี้ก็สิเป็นแถบไฟฟ้าค่ะพี่น้องจ๋า แถบเรือนจำเก่า ตรงไปก็สิเป็นตลาดบายพาส เส้นไปมุกดาหารเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่นั่นป้ายกีดีอยู่หั่น ป้ายไปมุกดาหารนะคะ <laughs> ค่ะ เส้นนี้มาประจำพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ พ่อใหญ่เลาเลี้ยวละ มุกดาหารนาแก ตลาดบายพาสนะคะ ตลาดบายพาส ตีโค้งเข้าเนี่ยค่ะ โอ้ ตำรวจอยู่ฮอดยามคืน เห็นบ่คะ ไฟงามงาม จะเอาไปให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ไฟงามสว่างไสว อันนี้ตรงหอนาฬิกาเด้อค่ะเด้อ หอนาฬิกา ใกล้ฮอดบ้านยายดาวแล้วค่ะ สวยบ่คะยามคืน สกลนครบ้านเฮาค่ะ สกลนคร ดินแดนแห่งเมืองอารยธรรม สวยสดงดงามค่ะพี่น้อง สวยสดงดงามตรงหอนาฬิกา Walk walk there not here นะ ถึงบ้านแล้วพี่น้องจ้า <laughs> พ่อใหญ่ข่อยมาแล้วพี่น้องเพิ่น เราสิมาให้สัมภาษณ์ No, jag ska intervju. Why you not go look house today?
I don't want.
You don't want?
I went go yesterday. It was fine. We go again tomorrow.
แต่ว่ามื้ออื่นเราสิพาไปพี่น้อง Sit down good นะ ต่างพาพ่อใหญ่ออกมานั่งเล่นจ้ะ อย่า โอ้ย ฟีนนะ โซ เอาละค่ะ เราสิขึ้นบ้านแล้ว โอ้ เพิ่นเหลียวเบิ่งห้องเพิ่นน่ะจ้ะ โอเค say bye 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 สวัสดีครับ เอาละค่ะพี่น้องจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ